ทำไมไม่ใส่หมวกใส่หมวกหรือเปล่าใส่หมวกหรือเปล่า แนนมันก็ว่าอย่าถามหลายกูปวดหัว
แม่นบ่แค่นี้แหละ
ฉัน แรก
ลงหาไป
เปียก
ครับ
จอดรถไปไหน
จอดรถไว้ตรงนู้นนะครับ
หน้าธนาคารบ่
ข้างหน้า หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ ผมเลี้ยวมาแล้วผมจอดเลยผมขี้เกียจวนมาหานี่ จอดรถตรงไหนครับ
นี่ด้านหลัง
โอเคครับเดี๋ยวเดินไปส่ง
ก็
ไป
ไปกินข้าวกันบ่ล่ะกินข้าวกันไหม กินมาแล้วเธอกินแล้วก็เธอบอกมายัง
ผมกินแล้วเหรอครับ
เข้ามามันล้ำเลยโอ้แตกแล้วมันแตก
อ๋อตรงนี้มีที่จอดรถเยอะ
นี่ขากลับออกไปนี่เลยนี่ สุขุมวิทยิงยาวใบพาดเลย
อือฮะ
ไปเลี้ยวขวาหม่องบอวินเลย
ครับ
เข้าไปเมกา
อือฮะ
เส้นให้จอดเนาะ
ให้แม่ฝากตังค์ให้จักหมื่น
ฮะ
แม่ฝากเงินมาให้จักหมื่น
ฝากเงิน ให้หน้า ฮะ
ว่าหมื่นหนึ่งก็แม่นติ
20,000 20,000
ห่วย โอ้ดอกเดียวดอก
ดอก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  นะครับ
เมื่อวานนี่เพิ่นว่าจะโอนให้ก็เลยว่าเห็นเปียกจะมาก็เลยบ่ต้องโอนพูด
นี่แม่ฝากมาหน้าครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆ
นี่ บ่ได้ใส่ซองมาให้นี่แม่ฝากมาครับ
โอ้ขอบคุณอะไร
อันนี้ผม ครับ
ลำๆเรื่อยๆ
ครับสาธุครับ
กับ บ่ยืนให้เขาในห้องเนาะเพราะเขาดีใจในห้องอ่ะ
อันนี้น้องอ่ะไว้กินขนม
ไปไงลูกขอบคุณครับก่อน
ผมถามเขาแล้ว
มือไม่
ไม่ผมถามเขาแล้วว่า เอาให้น้องเอาน้องไหมน้องบอกว่าเอาไว้ที่แม่น้องแล้ว
ค่ะ
สวัสดีครับก่อนเนาะ
โอ้ย
ครับ
นี่หลายแท้รบกวนพี่น้องหมดแล้วนั่น
โบ
โดนๆมาหาเธอ
เออ
ใช่ไหม
รบกวนแท้
เอาไว้ อือฮะ
โดนๆมาหาครับยัง ขอบคุณครับยัง
เก็บไว้พี่แนนนะ
โอ้ยจะมันรบกวนพี่รบกวนน้องทำการเลย
โอ้ยบ่รบกวนดอกเอาไว้ซื้อของ
เหมือนดอกอะ
น่าจะบอกให้
ขอให้ร่ำรวยไป หลายๆสาธุหลายเท่าพันเท่าเด้อ
ก็
น่า
มันก็ได้มาเบิ่งกันย้ำเลยสิเนาะย้ำสุขสบายกับบ่ได้ หมายความว่า
วันนั้นเพิ่นว่าสิบ่ให้บอกพี่บอกน้องพะนะโอ้ยเกรงใจเนาะ
เออ
ไอ
ไม่ก็น้องแนนก็บอกอุ้ยรู้กันหมดเลยเลยอย่างเงี้ยเอาก็เลยบอกน้องแนนว่าก็ย้ำจังสี่ล่ะเออย้ำถูกย้ำยากกันย้ำจังสี่ล่ะจังมาเบิ่งกันสนุก
ก็อยู่ใกล้กัน
แนวนี้เนาะ
ก็ยังว่า
เออ
ที่แรกก็บ่รู้เรื่องแม่แชทมาถามเจ้าก็เลย บัดนี้เจ้าก็มาเห็น ก็สิเปียกหูเรื่องไปว่าเจ้าก็แชทไปถาม
บ่รู้เรื่องถ้าน้องแก้วนะถ้าน้องแก้วบ่แชทไปบอกก็บ่รู้เรื่อง อือฮะ
บอกแต่แม่
ส่งภาพส่งวิดีโอไปให้แม่อยู่ใต้ บัดอันจะบ่ได้เห็นบ่นี่สองมือสามมือจามินสงสัยจามินเล่นโทรศัพท์
แม่ใจบ่ดี
มันเล่นโทรศัพท์ผมลบไปแล้วยาม Messenger มันเด้งถ้ามันเล่นแม่นบ่มันอย่าเคลียร์เทียม
ก็สิเกี่ยวออก
เคลียร์ทิม
อ่าน มันกดแล้วมันก็เขี่ยออกแล้วก็เล่นของมันเล่น TikTok
แม่เด็กหน่อยไปสั่นล่ะ
มันติด TikTok ไง
เออ
เออ
แม่ก็ว่าเฮ็ดงานบ่ได้หยุด ไปเบิ่งน้องเลยเด้อก็เลยว่าเดี๋ยว เป็นน้ำหัวน้ำนี่เนาะเขาก็ว่ามันย่านเป็นหลายแหล้วเนาะแม่นบ่ซั่น
แต่ถ้า มีสติโต้ตอบได้หรอกว่าโอเคหรอก
เออ
ก็คิดว่าใคร
คือว่า
นั่นล่ะเบิด
อยู่
เออ
ห่วงตรงนี้แหละ
คือแบบว่าสามารถแบบว่าเว้าหยอกเว้าหยัง
เออ
แบบจั่งใดล่ะโต้ตอบได้แบบ
โต้ตอบได้
ที่แรกก็ยังเขาไปเจ้าทำจำได้บ่สิเลยเนี่ย
จำได้หมดอะไรอย่างเงี้ยเอ้า น้องถามว่าแบบว่า เอ้าพี่แจ็คไม่มาเหรอมาคนเดียวเหรออะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เขาก็มีปฏิกิริยาที่แบบว่า
เออ
คือจำได้แล้วว่าคนนี้เป็นใครใครกับอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เมื่อเขานัดไปเอารถไงเพราะพอดีพ่อแม่ขึ้นไปว่าเขาก็ถามขึ้นเองเลยว่า ไปเอารถออกมาหรือยังไปเอารถมาไว้ยังก็แสดงว่าโอเคตัว
อืม
เออ
เนาะ
ไม่เขามีสติที่จะแบบว่า
จำได้
จำไอ้นี่ได้แล้วไงแต่ว่าแบบถ้าเบอร์บ่กินอย่างนี้หนาห่วง
คันเออเรา <laughs> เรียบร้อยเลย <laughs> มันได้เจาะสมองผ่าสมองนั่นน่ะมันโอ้ยเนาะ
คิดว่าสิซักเพิ่นอีกโดนอยู่หรอกเนาะ
นั่นแล้ว
โอ้พาเพื่อนอีกโดนอยู่ แต่ว่าบัดนี้ถ้าสิใส่ความคิดได้หลายน้องสิปวดหัวเลยเบิ่งแล้ว
อืม
เพราะว่ามันนี่เนาะมันน้ำแผลนี่เนาะ หัว
หมูกะเมื่อกี้หมูกะเขาไป ทำไมไม่ใส่หมวกใส่หมวกหรือเปล่าใส่หมวกหรือเปล่า
ไปเฮ็ดให้เครียดอีกอะ
จนแบบว่า แนนมันก็ว่าอย่าถามหลายกูปวดหัว เออมันสิเว้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้มันผ่านไปแล้ว นี่ก็ยังเว้าอีกผมก็เลยว่าพี่อย่าถามเขาเยอะ
เออ
อือฮึเขายิ่งปวดหัวอยู่อย่าให้เขาคิดเยอะ
<laughs>
จักว่าสายอิหยังเนี่ยเนาะก็บ่เหลียวเบิ่งเลย
อือฮึ
โอ้ยมือที่แรก
ขา
มื้อที่แรกแห้งแต่คักไอ้นาง
เป็นพวงเลยเลยมือที่แรกเป็นพวงเลย
ว่างเลยแหละ จักมองหายใจจักอันสายต่อได้โอ้ย โอ้แล้ว
นิ้วทั้งหยังเนาะเป็นพวงเลย
ไปเห็นนี่เขาจนใจหายหมดแล้วติ
ล่มมือใดครับ
ที่8ยามเช้า
ที่แปด
ฮะ
8 ยามเช้า
วันที่แปด
8 ตอนเช้า
วันที่ 8วันนี้วันที่
วันนี้วันที่13
วิหลายวันแล้วนี่
ก็นั่นนี่
ก็คิดว่าดีขึ้นหลายอยู่นะ
วันนี้ยังบ่ทันได้ออกจาก ICU อยู่เบิ่งทีละ มื้อแรก คืนหนึ่งกับมื้อครึ่งมาถามหมอว่า ตอนนี้ค่าใช้จ่ายมีประมาณเท่าไหร่แล้วครับ หมอว่ายังไม่รวมค่าหมอตอนนี้200,000 กว่าแล้วว่าซั่น
200,000เกือบ 300,000 บ่รวมค่าหมอ
แค่คืนเดียวกับมือเกิง
ค่าโอน
แหมตายแท้วะ ก็เลยถามยาวถึงประกันสังคมว่าเขาจะเคลียร์บ่ค่ารักษาเขาเคลียร์ซั่นเอ้ยโล่งอก
อืม
บ่ประกันเขาคิดคุณป้าแบบว่าย่านเขาบ่ซอยเต็มที่จังซี่นะย่านว่ามีกำหนดเท่านั้นเท่านี้จักหมื่นจักหมื่นจังซี่นะของเฮาบ่แม่นกว่าสิออกมันสิเป็น500,000พุ่นติก็จะคิดจังซี่นะ
ไปอยู่มันบ่ประกันสังคม
ไม่ไม่ถ้าเรามีของอะไรอ่ะทางโรงพยาบาลเขาจะไม่ค่อยนี่ ใช่ไหม
เพราะว่ายังสมมุติถ้า
ถ้าเขาบ่มีหยังอ่ะ
เขาจะเรียกเป็นระยะระยะ
เขาจะเรียกเขาไปถามเรานะ
อ๋อ
อ่า
ว่าจะไหวไหม
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าน้อง
เพื่อที่จะเปลี่ยนตัว
ใช่
ไอ้
บ่ได้
ใช่ใช่
ส่งตัวไป
มีประกันสังคมอยู่นี่
ที่แบบว่าอย่างอื่น
นั่นแหละ
เขาจะมาเช็คเราเป็นระยะระยะ
อ๋อถ้าสมมุติ
น่ากำลังก็งงอยู่ว่าเอ๊ะ
โรงพยาบาล
เขาคือจังบ่ให้เอิ้นไปเคลียร์แล้วเป็นระยะระยะระยะก็เลยงงนะก็เลยเข้าไปถาม
แสดงว่าเขาเช็คสิทธิ์เจอว่าน้องมีสิทธิ์อยู่นี่เขาก็เลยแบบว่า
อ่า
ไม่
บ่
เช็คเจอว่าน้องมีสิทธิ์มีประกัน
อ่า เขา
เออ
ทั้งพรบก็จะได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเขา
ก็เลยเสยนะเขาก็เลยเสย
พวกถ้าโรงพยาบาลแบบเนี้ยเขาจะมีหน่วยงานเช็ค
แม่น
ถ้าเป็นคนป่วยที่บ่ค่อยมีหยังนะเขาสิเอิ้นไปแล้ว
อ่า เขาก็ถามว่าจะผ่าตัดไหวไหมเท่าไหร่
เอ่อ ญาติคะ ตอนนี้ ค่าใช้จ่ายไปถึงนี่ถึงนี่แล้วนะ
เออ
จะไหวไหม
อืม
ถ้าบ่
บ่ซั้นก็ถ้าน้องมีสิทธิ์อยู่โรงพยาบาลอื่นเขาก็สิส่งตัวน้องอะไปรักษาอยู่หม้องที่มีสิทธิ์
เออ แมนอันนี้คือมันมีพวกประกันไง
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ที่แบบว่าเนี้ยเขาก็จะแบบว่าไม่ค่อยเรียกแต่ถ้าเป็นคนไข้ที่ไม่ค่อยมีไม่มีสิทธิ์หรือว่าใช้สิทธิ์แบบบัตรทองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาอย่างเงี้ยที่ไม่ได้เข้าหลักพวกเนี้ย
อืม
เขาสิเอิ้นคุยแล้ว เขาสิเอิ้นหาญาติแล้ว
อืม
ว่าแบบว่าเขาสิเริ่ม ตกลงว่าเราว่าสิแบบเขาสิรายงานอ่ะแต่ละมื้อว่ามันไปฮอดใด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 จะไหวไหม
อืม
เอาสิใกล้ถึงไหนแล้ว
เออ
เขาก็ต้องมีใบเสร็จยื่นมาแกแดแกแดดอก
บ่ได้ฟังสิมันก็สบายใจอยู่หรอกแต่ที่เราแรกกันบ่ฮู้ว่าเขาสิซอยเท่าใดเนาะค่ะป้าไปบ่เป็นเลยเลยน้องแก้ว200,000เกือบ300,000บ่รวมว่าค่าหมอน่ะ
ขาอ่อนเลย
เออ
แค่
ยังไม่ถึง2 คืนเลยน่ะ
แค่คืนหนึ่งกับ
เออ
โอ
มือเครื่องอ่ะ
้ยตายกูสิหาใส่น้อง
ว่าแล้ว ก็ยังว่าต่อให้ตกงานตกหยังนี่ถ้าเป็นไปได้อยากให้ต่อสิทธิ์อยากให้แบบเปลี่ยนมาตราต่อเอาเพราะว่าเวลามันแบบนี้ล่ะ
อืม
เออ
ลำบากค่ะก็
มันสิลำบาก
แค่ผ่ามันหมดหลายเนาะ
แม่น
ก็จะมาพักฟื้นอีกที่นี่
ถึงขั้นนะนี่ก็ดีแล้วนะครับ
แม่นแม่น
โอเคอยู่ตอนนี้โอเคแล้ว
หน้าหน้า หน้าบ่เสียเลย บอกน้องบอกน้องอยู่ว่าบอกน้องอยู่ว่าวิลบยังไงหน้ายังสวยเหมือนเดิมอยู่เลย
ว่ามันเป็นกับหัว
เพราะว่าตอนผมลมนี่ตรงนี้ไปเบิร์ดนี่นะแหกเบิร์ด เอาอีหลี
อืม
ลงนี่จังนี่จังแหกนี่
อืม
ระวังสิเดี๋ยวพี่เปียกไปไม่เยี่ยมพรุ่งนี้เด้อกันโอ้ยอายเขาโลด
อุ้ยสวยอยู่
อายหัวเพราะว่าเนี่ยเด็กอายหัว
เออ เออ
เพิ่นจะไม่เยี่ยมกับแฟนแต่อายหัวเพิ่น
เออ บ่อายดอก
แต่ยังว่ากันเอาไปเฮ็ดงานซื้อวิกมาใส่เด้อเพิ่นก็หัวเพิ่นก็ยิ้มได้อยู่เด้
อ่าฮะ เดี๋ยวผมกับยาว
อืม
ครับผม
เอองานเร็วอยู่ดอก
ครับครับโอเคโชคดีกลับเลยแม่นบ่
ครับ ครับผม
โอเค
เลยบ่มาหากินข้าวกินน้ำกันเนาะ
บ่
อ๋อบ่เป็นหยังครับ
บ่แวะไปบ้านก่อน
ฮะ
บ่แวะไปบ้านก่อน
เดี๋ยวผมติไปธุระนี่แหละครับธุระน้องอยู่ ใจายค่าเทอมให้เขา
อ๋อ
อ๋อ
ครับผม
เด้อจ้า
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
จ้า
ก็มานั่งหน้าบอกกล้า
นั่นละ
ไปไป
ฮะ นั่งหน้ากับตาไหม
มันไม่ได้ดูโทรศัพท์ นั่นแหละ เอาไป
ให้ยายนั่งด้วย
ไปนั่งหลังให้แม่นั่ง นั่นรถข้างหลังบ่มีผู้นั่งมานั่งแหย่กันเนาะ เนาะ
บ๊ายบายยังบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย